อืม แล้ว
ได้ค่ะลูก
นะไลฟ์สดแล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้เราก็พร้อมไลฟ์สดแล้วนะครับ งานทอดกฐินวัดจันทร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอาหารของกินวัดจันทร์ แต่ช่วงนี้สถานการณ์น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะ นี่ครับผมพี่คนสวยของเราเอาไข่มาเลี้ยงกับขนมครกนะครับ นี่ครับของแจกมากมายเลยสงสัยจะมาช้าไปหน่อยหนึ่งนะผม <laughs> โอ้นี่ นี่ครับผมสาวสวยที่สุดในหมู่บ้านของเรานะครับ
บอกพี่คนสวยขอกินหน่อย
นี่ครับ สวยสุดในหมู่บ้านของเราแล้วนะผมมาแจกโยเกิร์ตนะครับ
พี่เจฟเขาไลฟ์สด เจฟขอขอคู่กับคนสวยหน่อย นี่เลยน้องไลฟ์สด
เออเดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยวมาก็ได้ปะ
คนเยอะไง
อืมคนเยอะ
อือหือนี่ครับก๋วยเตี๋ยวขายดีเมื่อปีที่แล้วผมจำได้เลยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวขายดีนะครับผม ในที่ที่วัดจันทร์นิมิตรนะครับของแจกฟรีเต็มเลยนะผมเป็นโรงทานเล็กๆเลยนะผมแต่บอกเลยว่าจำนวนคนเนี่ยไม่เล็กนะครับคนเยอะมากเลย นี่ครับ ชาววัดจันทร์นี่คือแบบว่าพอมีโรงทานนะคือแบบพร้อมที่จะแจกเลยนะครับ นะครับ ใครอยากมาโรงทานที่วัดจันทร์เชิญได้เลยตอนนี้นะครับ โอ้โหนี่ครับของกินเต็มเลย เอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับผมเพื่อที่จะทอดกฐินงานวัดจันทร์นั้นกันนะครับ ขึ้นไปเลยป่ะ
ไป
ไปแป๊บเดียว
ถ่ายไปด้วยแล้วแม่ก็ถือไปด้วยถ่ายยังอ่ะ
ครับผมเราก็จะกำลังขึ้นไปทอดกฐินที่วัดจันทร์กันนะครับ อยู่ด้านบน ด้านล่างเขาก็จะจัดเป็นกิจกรรมโรงทานนะครับผม
คนเสนอเรื่องควรนะครับ เข้ารั้วเข้ามาเยอะๆนะครับก็จะได้ ร่ำรวยร่ำรวยสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
พี่เจฟรองเท้าถอดไม่ได้
วันนี้
ทำไมอ่ะ
ก็มี
ทำไมรองเท้าถอดไม่ได้
คุณ ชัย คุณศรี บุญอนันต์นะครับมาพร้อมครอบครัวอีก
เอาละครับเรามาถึงด้านบนแล้วนะผม
หนึ่งกอง ก็โมทนาสาธุ
ที่ทอดกฐินนะครับ
นะครับขอให้ท่านและครอบครัว จงอยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ
เอาละผมเรามาถึงแล้วนะครับ
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
คุณแม่ทำมาสองพุ่มนะครับผมสองพุ่มใหญ่ๆ
ท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ ตามปรารถนาเทินนะครับ ไปถึงไหนแล้วครอบครัวแก้วสิริ นะครับก็มา หาครอบครัว มีชัยก็มีครอบครัวอู่ช่างโลกเขตงาม ครับต่อไปก็มี
ใช่
นี่เป็น รู้สึกจะเป็น รายการอาหารแล้ว นะครับ
ถ่ายตรงนี้เห็นปะ โอ้น่าสวยอ่ะ
ครับก็มียังมี คุณแชวคุณน้ำฝนโตโต อีกหนึ่งกองนะครับคุณแสงเดือนเอี่ยมโฉม หนึ่งกอง แล้วก็คุณสมชายบัวลิ
อันนี้เป็นบรรยากาศทอดกฐินที่วัดจันทร์นิมิตรนะครับผมโรงทานเยอะแยะมากมายเหมือนปีที่แล้วเลยนะครับผม
พร้อมภรรยาคือคุณพระนะครับบัวลิ อีกหนึ่งกอง
รู้สึกว่าปีนี้จะมีเยอะกว่าด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตาม
คุณโชคชัย
enjoy jeffy ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม
คุณปาริชาติทองศักดิ์อีกหนึ่งกองนะครับ ก็ที่